ครับวันนี้ผมมาที่วัดตะเถนขึงหนังนะครับหรือวัดศรีพิจิตร กิรติกัลยารามนะครับเรียกยากหน่อยครับผมขออนุญาตเรียกเป็นวัดตะเถนขึงหนังแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านนี่ฮะอยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมนะครับวัดตะเถนขึงหนัง นะครับแล้วก็จะบอกประวัติว่า พบกุพระที่ไหนปีพ.ศ.อะไรนะครับไปครับ เราไปดูกันครับนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกลับกล้องนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับวัดนี้นะครับ ถ้าเราดูตามรูปการแล้วนะครับอันนี้เป็นวัดแน่นอนครับ สุโขทัยปลายนะครับ <laughs> ไม่มีสุโขทัยต้นเลยนะครับ ไม่มีส่วนผสมของศิลาแรงเลยเห็นไหมแล้วก็บริเวณ ปริวาสนะครับปริวาสสถานเนี่ยเรียกว่าปริวาสสถานเนี่ยเห็นไหมครับ จะมีน้ำล้อมรอบอันนี้คือเป็นสัญลักษณ์ของสมัย อยุธยานะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะเป็นน้ำล้อมรอบเป็นสี่เหลี่ยมเพื่อแสดงอาณาเขตของวัด นะครับตอนนี้เราเดินเข้าไปดูเห็นไหมฮะพื้นเนี่ยพื้นทั้งหมดก็ยังเป็น อิฐนะครับอิฐแดงนะครับอิฐแดง นะครับอิฐแดงนะครับทั่วไป นะครับวัดนี้นะครับที่เจอพระขึ้นมาเนี่ยเพราะว่ามีนี่ฮะ มีเจดีย์อันนี้โทษทีนะตอนนี้ผมอยู่เนี่ยผมอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปด้านหน้ากันนะครับเราจะเดินนี่ฮะเราจะเดินไปด้านหน้ากันนะครับแล้วค่อยๆอธิบายกลับมานะครับ อันนี้ด้านหลังอันนี้เป็นเจดีย์เล็กนะเป็นเจดีย์ลายนะครับเป็นเจดีย์ลายเล็กๆนะครับอันนี้เจดีย์เล็กกว่านี้เขาเรียกเจดีย์ลายเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นสมัยนี้นะจริงๆแล้วเนี่ยวัดพวกนี้นะ เมืองสุโขทัยถ้าเทียบวัดนี้กับเมืองสวรรคโลกนี่ ห่างกันเป็นร้อยปีครับ เป็นร้อยปีครับ อาจารย์นิตย์พนมเพลิงรู้ได้ไงเป็นร้อยปีก็ผมจะบอกเสมอว่าอิฐทั้งนั้นเลยครับวัดนี้อิฐล้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชี้จุดให้ดูนะฮะในแต่ละจุดว่าเป็นอย่างไรนะฮะวัดนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2499 นะครับ กรมศิลปากรนี่ฮะ ได้ทำการบูรณะเดี๋ยวเราไปถ่ายจากข้างหน้ามานะทำการบูรณะเจดีย์นี้ขึ้นมานี่ฮะอันนี้เป็นซากเจดีย์เก่าอยู่จะมีรอยเก่า กับรอยใหม่เห็นไหมครับเนี่ยมีอยู่แค่นี้ครับของเก่ามีอยู่แค่นี้เท่าที่ผมชี้นิ้วเนี่ยนี่ครับมีอยู่แค่นี้เราเดินดูไปเรื่อยมีอยู่แค่นี้เองครับ นะครับ พังลงมาหมดแล้วแล้วก็ปี 2499 นะครับได้ ทางกรมศิลปากรได้มีการบูรณะวัดนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อบูรณะวัดนี้ขึ้นมาได้ก็ มีการขุดพบเจอพระอยู่กรุหนึ่งนะฮะ เมื่อเวลาขุดออกไปเนี่ย เมื่อเปิดพระกรุนี้มามีกลิ่นหอมมากนะครับเป็นที่แปลกใจของเจ้าหน้าที่กรมศิลปากรที่มาทำการขุดนะครับ ก็ มีกลิ่นหอมก็เลยตั้งชื่อพระพิมพ์นี้ว่า พระ นางเสน่ห์จันทร์ นางเสน่ห์จันทร์นี่เป็นพระเนื้อดินที่ถือว่า ศิลปะที่สวยที่สุดนะครับเป็นนางนั่งนี่ เป็นนั่งทรงตะกวนนะครับเพราะว่าตัวล่ำมากล่ำอ้วนพูดง่ายๆนะฮะ ล่ำเป็นตะกวนนะครับก็เราก็เลยเรียกว่า นางตะกวนนะครับที่ผมเคยบอกท่านไปนะครับหน้าตาจะใหญ่นะครับเดี๋ยวผมมีตัวอย่างพระกุให้ดูนะกุนี้แล้วก็มีอีก พระกุนี้ไปเจออยู่สองที่นะครับคล้ายๆกันเฉยๆนะครับแต่ไม่ใช่แบบเดียวกันนะ คล้ายๆกันคือว่า นะครับ คล้ายๆกันตรงไหนฮะ พิมพ์คล้ายกันแต่ไปเจอที่ลาวต้นจันนะครับวัดลาวต้นจันนะครับไม่ใช่วัดต้นจันนะ หนังสือบางเล่มเขียนไปเรื่อยเฉยเจอที่วัดต้นจันวัดต้นจันใกล้ๆตรงนี้ครับเนี่ยห่างจากนี่ไปประมาณสัก 800-900 เมตรเองนะไม่ใช่วัดนั้นนะครับ ที่เจอเป็นวัดลาวต้นจันจะมีหมอนอยู่ข้างๆเดี๋ยวผมจะให้ดูวันนี้ผมนำมาทั้งสองพิมพ์นะแต่ผมคงไม่ได้พาเพื่อนๆไปชมวัดลาวต้นจันนะครับ ผมคงได้พาท่านมาชมแค่วัดตะเถนขึงหนังนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับนี่ฮะ ว่าชื่ออะไรถ้าท่านอยากรู้ชื่อจริงนะตามไม่นั้นก็ แคปหน้าจอไว้เลยก็ได้นี่ครับ ชื่อว่า วัดศรีพิจิตร กีรติ กัลยารามนะครับ เห็นไหมครับนี่ฮะอันนี้ไม่ต้องมีการมาเถียงเลยครับอันนี้ตาม นั่นเลยเสร็จแล้วเนี่ยลักษณะโบสถ์สมัยก่อนสันนิษฐานว่าเป็นอย่างนี้ นะฮะ ผมจะพูดเสมอว่าโบสถ์ถ้าทรงแบบนี้แล้วนี่นะมันไม่ใช่สุโขทัยยุคต้นแล้วมันจะเป็นสุโขทัยยุคปลายท่านเห็นไหมครับ โบสถ์ทรงแบบนี้นะแล้วก็มีพระประธาน อยู่ในโบสถ์เลย ไม่นิยมสร้างวิหารแล้วเห็นไหมครับไม่เหมือนกับทางเมื่อก่อนจะมี วิหารติดกับโบสถ์แล้วก็มีพระประธานนั่งอยู่ในวิหารแล้วก็ด้านหลังเป็นเจดีย์อันนี้ยังมีแค่โบสถ์และ เจดีย์นะครับนี่ฮะเราดูของจริงเลยนะนี่คือโบสถ์ นะฮะเดี๋ยวเราไปนับกันซิ ท่านพอจะเป็นหรือยังฮะว่าโบสถ์กี่ห้อง เมื่อวานผมได้ไลฟ์วัด เชตุพนใช่ไหมฮะให้ท่านดูแล้วก็นับห้องให้ท่านดูแล้ว แล้วเคย ไลฟ์ที่วัดชมชื่นผมก็นับห้องให้ดูแล้ววิธีการนับห้องว่าห้องยังไงเป็นยังไงนะครับนี่ฮะอันนี้เป็นโบสถ์ใช่ไหมครับโบสถ์แล้วก็หันหน้าไปทิศตะวันออกนี่ฮะกลับนิ้วไปเนี่ยผมเนี่ยคือทิศตะวันออกนะตอนนี้เราจะกำลังเดินเข้าจากด้านหน้าไปนะครับส่วนด้านหลังก็ตามสูตรนะฮะคือเป็นเจดีย์อันนี้เราเรียกว่าเจดีย์ทรงระฆังคว่ำหรือนะครับ เป็นเจดีย์ลังกานะครับเขาเรียกว่าฐานเหลี่ยมนะครับเนี่ยมีฐานเหลี่ยมนะฮะฐานก็จะนิยมทำ3ชั้นแปลกนะก็ทุกที่จะคล้ายๆกันนะเนี่ย นับเลยนะท่านนับมา1 2 3นี่เห็นไหม3ชั้น จากนั้นก็จะเป็นรูปเจดีย์เป็นทรงเขาเรียกตัดมุมตัดเหลี่ยมขึ้นไปนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะ12ตัดมั่ง8ตัดก็แล้วแต่การทำไปนะในแต่ละศิลปะที่เสร็จแล้วก็เป็นระฆังคว่ำนะครับอันนี้เขาถือว่าเป็นเจดีย์ทรงลังกานะครับนี่ฮะเดี๋ยวเราไปดูไอ้ภาพจำลองอีกนิดนึงนะครับกลับมานี่หน่อยนะครับ ค่อยๆกลับมานี่ฮะก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราดูจากทางอากาศอันนี้เป็น bird view bird view ก็คือวิวที่นกมองลงไปนะครับนี่ฮะก็จะเป็นเห็นไหม ตะกี้ผมเดินเข้าพาท่านเดินเข้าจากด้านนี้มาแล้วก็เดินค่อยๆดูด้านนี้มาเรื่อย ตอนนี้ผมมาหยุดอยู่จุดนี้ที่ผมชี้นี่นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือโบสถ์เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปโบสถ์เข้าไปดูเจดีย์กัน นะครับไปนับห้องที่ว่าโบสถ์นี่เขาเรียกโบสถ์กี่ห้องนะครับแล้วก็เราจะไปดูพระกุกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็คล้องมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับนี่ครับตอนนี้ผมกำลังขึ้นเห็นไหม เราจะไม่เห็นเนี่ยจะเห็นซากศิลาแลงเพียงเล็กน้อยเห็นไหม เห็นไหมเป็นเสานิดหน่อย เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมเป็นเสาทรงกลมหรือทรงเหลี่ยม เป็นเสาทรงกลมเห็นไหมฮะ สุโขทัยนิยมทำเสากลมนะครับไม่นิยมทำเสาเหลี่ยมเดี๋ยวเราไปดูนะครับไปเดี๋ยวผมพาขึ้นกระไดไปดูโบสถ์นะครับก็ดั้งเดิมก็คงจะมีวัดดั้งเดิมแต่คงจะไม่ใหญ่โตมากแล้วมีการบูรณะใหม่ในสมัยอยุธยาก็เป็นอิฐขึ้นมาทันทีแล้วก็ ผม นี่ฮะ อันนี้คือเสาโบสถ์ตอนนี้เราจะนับโบสถ์กี่ห้อง นะฮะ อันนี้จากนี่ไปใช่ไหมครับ อันนี้1ห้อง2ห้อง3ห้อง4ห้อง5ห้อง6ห้องเห็นไหมฮะ อย่างเงี้ยท่านก็นับเป็นละเพื่อนๆนับเป็นละเห็นไหมเนี่ยอันนี้เราเรียกว่าวิหารหรือว่าโบสถ์6ห้องใช่ไหมครับเนี่ยแบ่งเป็นห้องห้อง6ห้องแต่จริงๆแล้วถ้าให้ทำแล้วเนี่ยถ้าท่านมาดูเพื่อนๆมาดูของจริงเราจะเห็นว่า โบสถ์อันนี้เป็นโบสถ์แค่2ชั้นเอง2ชั้นเลยเพราะมีเสาอันนี้เป็นโทษนะครับ อันนี้ชั้นนอกนี่เป็นเสาชั้นที่1นี่นะนี่เลี้ยงอยู่นี่นะเป็นเสาชั้นที่1อันนี้เป็นเสา ชั้นที่2หมดแล้วเนี่ยมี2ชั้นแค่นั้นเองครับ นะก็จะเราก็เห็นพระประธานนั่งนะ มีฐานเป็นฐานเขียง สุโขทัยนี่นิยมฐานเขียงนะครับ สังเกตไหมพระสุโขทัยจะไม่มีฐานบัวฐานเลยจะเป็นฐานเขียงตรงๆเลย นะครับจะเป็นฐานเขียงนี่ฮะอันนี้ก็เป็นพระฐานเขียงนะครับกว้างประมาณ9ศอกครับนี่ฮะนี่ฮะ9ศอกครับ9ศอกมีอยู่เท่าไหร่ อยู่4 เมตรครึ่งครับเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับใหญ่ก็พอสมควรนะครับนี่ฮะนี่ฮะนี่อันนี้ก็เป็นฐานซุกชี บริเวณนี้ ไม่ทราบว่าพบพระอะไรไปบ้างนะครับแต่ การที่มาบูรณะเจดีย์เดี๋ยวเราเดินไปดูกันฮะที่เราพบกุตะเถนขึงหนังนี่ฮะ พบในการบูรณะเจดีย์นี้ครับ เจดีย์นี้ตอนที่ผมมาตอนนั้น บูรณะยังไม่เสร็จเท่าไหร่ แหมก็นานมาแล้วนะครับแล้วก็ไปดูรูปเก่าของ ท่านผู้ว่า ผู้ว่านะครับ เก่าด้วยนะครับ ซึ่งมีในหนังสือเก่านะครับของผู้ว่ายุคต่างๆที่เขียนเอาไว้นะ ภาพจะมีอยู่ประมาณแค่นี้เอง นี่ฮะเห็นไหมฮะ มีอยู่แค่นี้นะเท่านิ้วผมเนี่ยเท่านิ้วผมนี่เองนะฮะนี่เท่านี้เอง เพราะข้างบนนี้พังทลาย ถูกขุด เขาบอกว่าพระ สุโขทัยที่ถูกขุดมากก็คืออยู่ในสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งสมัยนั้นข้าวยากหมากแพง คนก็เลยไม่กลัวอะไรต้องการสมบัติต้องการอะไรก็เลยมาขุดนะ มีการขุด รื้อสมบัติกันช่วงนั้นก็ทำให้ วัตถุโบราณของเราเนี่ย หรือว่าโบราณสถานของเราเนี่ยเสียหายไปเยอะนะครับนี่ฮะก็ยังพอมีร่องรอยไหมฮะพระนี่ฮะอันนี้เป็นพระประธานนั่งอยู่ที่เจดีย์นะครับซึ่งเจดีย์อย่างที่ผมอธิบายรายละเอียดของเจดีย์ไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นะครับ ท่านลองไปดูอันนี้ยังเราจะเห็นคราบเก่าอยู่เนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูพระใกล้ๆนะเราจะขึ้นไปนะก็เป็นชั้น นะขึ้นไป3ชั้นนะฮะอย่างที่ผมบอกเห็นไหม1 2 3นะมีคนมาขุดไปอีกแล้วเห็นไหม ขนาด เจ้าที่เนี่ย ขุดโพรงไม่เหลือแล้วครับเพราะเขาบูรณะไปหมดแล้วนะฮะเนี่ยก็ยังอุตส่าห์มาขุดเผื่อจะเจออะไรนี่เห็นไหม เห็นไหมมีการขุดเข้าไป นะครับนี่ฮะบริเวณนี้แหละที่ขุดเจอ พระ เสน่ห์จันทร์นะครับพระนางเสน่ห์จันทร์นะครับนี่ฮะเป็นพระที่มีกลิ่นหอมมีเนื้อดินหยาบร่วนซุยนะครับ มีส่วนผสมของว่านนะครับนี่ฮะอันนี้ก็เป็นพระ นะฮะแล้วก็มีแค่นี้ผมเคยเห็นรูปมีแค่นี้ถ้าผมหาเจอผมจะให้ดูอันนี้เป็นการที่บูรณะขึ้นมาซ่อมแซมขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับให้ดูให้สมบูรณ์หน่อย นะครับนี่ฮะคือบริเวณเก่าเห็นไหมฮะท่านเห็นไหมบริเวณที่ของเดิมจะมีอยู่เนี่ย อันเนี้ยเนี่ยที่นิ้วผมชี้ไปเนี่ย เห็นไหมครับพอจากนั้นไปก็เป็นการ บูรณะขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับแต่เลียนแบบของเดิมนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับซึ่งหันหน้าไปทาง ทิศตะวันออกนะครับเดี๋ยวเราจะเดิน วันนี้ขอเดินกลับเลยนะครับทุกทีจะเดินทักษิณาวะก็คือเดินเวียนขวาวันนี้ขอเดินเวียนซ้ายนะครับตามเข็มนาฬิกาหน่อยอันนี้เราก็ชมบริเวณข้างๆเนี่ยที่ผมบอกเป็นเจดีย์ทรงฐานเหลี่ยมนี่ฮะฐานเหลี่ยมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะเนี่ยก็เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาชั้น1ชั้น2เห็นไหมชั้น3เห็นไหม1 2 3ก็เป็นสูตรนะครับอะไรก็จะลงด้วย3เห็นไหมฮะ แล้วก็มีการนี่ฮะก็เป็นเจดีย์ไปเดี๋ยวผมจะถอยหลังท่านจะได้เห็นเจดีย์รูปสวยงามของเจดีย์แล้วเดี๋ยวผมจะเดินออกนู่นแล้วเราไปดูพระกันนะครับไปดูพระพิมพ์นี้ของวัดนี้ผมมีให้ดูอย่างละองค์แล้วกันเอานี่ฮะ นะฮะเป็นเจดีย์ระฆังคว่ำนะครับ เดี๋ยวผมมีให้ท่านดูอย่างละองค์ก็จะเป็นพิมพ์ของวัดตะเถรขึงหนังหนึ่งองค์นะฮะแล้วก็เป็นพิมพ์ของ กุราวต้นจันทร์หนึ่งองค์นะครับงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้นะครับ อันนี้เป็นพระส่วนหนึ่งซึ่งผมจะเอามาให้ดูอันนี้ฮะเป็นพระกุนี่ฮะกุ นางพญาเสน่ห์จันทร์นะครับองค์นี้ครับองค์นี้ถือว่ามีหน้ามีตานะครับมีรูปทรงสวยแต่ตัดชิดไปหน่อยครับนี่ฮะ เห็นไหมครับตัดชิดไปหน่อยนะครับเห็นไหม ฮะอันนี้เป็นพระของพิมพ์เนี่ยที่เราเห็นอยู่วัดนี้นี่ครับอยู่หน้าพวกเพื่อนๆนี่แหละครับนี่ฮะ นี่ฮะนี่ฮะหน้าเพื่อนๆนี่ฮะนี่ฮะพระพิมพ์นี้นะครับ เห็นไหมครับ ชัดไหม <laughs> ไม่ชัดก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราดูในภาพเลยนี่ฮะ พระที่เจอก็จะเป็นเนี่ย เอ๊ะทำไมไม่ชัดเอาใหม่ดีกว่า ชัดเลยครับนี่ฮะ จะเป็นนี่ฮะพระพิมพ์นี้นะฮะที่เจอที่วัดนี้นะครับตะเถนขึงหนังนี่นะฮะ ส่วนอีกพิมพ์หนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะครับให้ชมอันนี้นะครับ เป็นพิมพ์เจอที่วัดลาวต้นจันทร์นะครับ จะผิดกันตรงที่ว่านี่ฮะเนี่ยตรงนี้จะมีหมอนเห็นไหมเนี่ยที่ปลายเล็บนิ้วโป้ผมเนี่ยเห็นไหม นะฮะผมต้องถือโทรศัพท์เครื่องนึงเลยเพราะมันเป็นการไลฟ์เนาะนี่ฮะอันนี้จะมีหมอนอยู่ตรงนี้ฮะแต่นี่ฮะจะมีหมอนเล็กๆอยู่ตรงนี้อันเนี้ย พิมพ์ทั้งหมดเหมือนกันมากนะครับจะเป็นแต่อันนี้จะมีหมอนอยู่ข้างๆเห็นไหมครับอันนี้ด้านหน้าและอันนี้ก็คือด้านหลังนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเดี๋ยวเรามาดูรูปกันดีกว่านี่ฮะ เห็นไหมอันนี้ เพื่อนๆดูเห็นไหมจะไม่มีหมอนถ้าพิมพ์นั้นจะมีหมอนข้างๆตรงนี้ฮะแค่นั้นเองผิดกันอยู่แค่นี้เองนะครับเพื่อนๆครับถ้าไงก็ดูแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์ผมบ้างนะครับถ้ายังไงไปติดตามผมใน YouTube ด้วย นะครับแล้วก็ผมจะมองแล้วหนังสือเล่มนี้เนี่ยที่ผมกำลังเปิดอยู่นี่นะครับเนี่ย หนังสือเล่มเนี้ยผมก็จะทำการจะแจกพวกเราครับพวกที่ สมนาคุณกับพวกที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ ก็นะฮะเสร็จแล้วยังมีอีกพิมพ์หนึ่งนะนอกจากพิมพ์ตะเถนขึงหนังแล้วยังมีอีกพิมพ์อันนี้เขาเรียกพิมพ์เปิดโลกนะที่เจอที่กุนี้ผมเคยมีแต่ตอนนี้ผมไม่มีแล้ว นะครับพิมพ์เล็กๆมีฮะแต่หาไม่เจอนะครับอยู่ที่บ้านเนี่ยพิมพ์นี้อันนี้เป็นพิมพ์เปิดโลกก็ที่ปี 2499 นะครับเพื่อนๆครับที่เจอพระพิมพ์นี้ที่ไม่ใช่ เจอโดยใครไม่ใช่มีการลักลอบขุดนะครับ กรมศิลปากรเป็นคนมาบูรณะแล้วก็เอาพระพิมพ์นี้ออกมาแล้วก็จัดจำหน่ายนะครับ นี่ครับเพราะฉะนั้นเรามาชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ฮะเจดีย์นี้แหละครับ มีแค่นี้เองโบราณสถานนี้ที่เหลือก็มีโบสถ์กับ เจดีย์นี้เองแค่นั้นเองครับผมก็ขอปิดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีขอให้เพื่อนๆทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมใน YouTube ด้วยนะครับพิมพ์คำว่านิตย์ พนมเพลิงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อ๋อเพื่อนๆครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเจดีย์นะครับเจดีย์อันเนี้ยทางกรมศิลปากรได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมานะครับปรากฏว่าไปพบนะครับ เป็นจารึกหลักเป็นศิลาจารึกหลักที่46นะครับ นะจารึกขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1947 นะครับ เพื่อนๆครับเขาเขียนว่าเดี๋ยวผมให้ดูเลยแล้วกันผมพิมพ์เป็นตัวหนังสืออันนี้กระดาษแผ่นนี้ผมพิมพ์มา20 กว่าปีแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวท่านลองดูนะครับ นี่ฮะเขาเขียนว่า พุทธังปฐมกังวันเทธัมมังทุติยกังวันเทสังฆังตติยกังวันเทอาจาริยังจตุทะกัง ลินัตยังมนิสิตวาศิลสา ขานุยุเคลอันตรายัมปิ คาตกังสัพพสตูวินัสสตูนะครับอันนี้เป็นคาถาซึ่งใช้สำหรับ อาราธนาพระขึ้นคอเลยนะครับอันนี้ครับนี่ครับเป็นของคนโบราณเป็นของนักรบโบราณนะครับอันนี้นะรับรองท่านไม่ได้เห็นที่ไหนมาก่อนเพราะว่าอันนี้ผม ไปดูศิลาจารึกแล้วผมก็ถ่ายรูปแล้วก็ คือขออนุญาตเขาถ่ายรูปแล้วก็ถอดมาเป็นภาษาไทยให้ผู้รู้นะบอกว่าแปลเป็นไทยได้อย่างนี้นะครับข้าพระเจ้าไหว้พระพุทธเจ้าเป็นคำรบที่หนึ่ง ไหว้พระธรรมเป็นคำรบที่สองไหว้พระสงฆ์เป็นคำรบที่สาม ไหว้อาจารย์เป็นคำรบที่สี่ขอนมัสการพระรัตนตรัยด้วยเศียรเกล้าพระขานุยุคน ขอให้อันตรายทั้งปวงสิ้นไปสัพพศัตรูจงวินาศไปครับศิลาจารึกดังกล่าวข้างต้นนี้เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้นิยม พระเครื่องเนี่ยก่อนใช้ให้อาราธนาขึ้นคอติดตัวไปที่ต่างๆเพื่อเป็นมงคลต่อผู้ปฏิบัติ และบริวารติดตามเห็นไหมครับเห็นไหมครับเพื่อนครับนี่ครับเดี๋ยวผมทำเพื่อนแคปหน้าจอไว้เลยนะครับเอาไว้อ่านเอาไว้ศึกษาเลยนะครับอันนี้ถือว่าเป็นของฝากจากผมด้วยกันนะครับ ครับ